หนังสือเสียงเรื่องคุณโสภาป่วนเมือง ประพันธ์โดยวริษฐา ก่อนฟังคลิปนี้ฝากทุกท่านกด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานต่อไปของวริษฐาด้วยนะคะ คุณโสภาป่วนเมืองตอนที่ ยี่สิบแปด โดยวริษฐา หลังจากที่ประสิทธิ์ได้พาสุจิตราไปรักษาดวงตายังต่างประเทศแล้ว และได้บินกลับมาเมืองไทย เมื่อดวงตาของสุจิตราได้รับการรักษาจนเกือบจะหายสนิทจากนายแพทย์ฉายะ ซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆของประสิทธิ์เอง เมื่อจะบินกลับมาเมืองไทยแล้ว ประสิทธิ์จึงชักชวนให้นายแพทย์ฉายะ บินกลับมาเที่ยวบ้านเกิดเมืองนอนอีกด้วย เมื่อมาถึงเมืองไทยแล้ว ประสิทธิ์จึงให้สวัยจัดห้องไว้สำหรับนายแพทย์ฉายะ และพยายามกระทำให้นายแพทย์หนุ่มกับแพรวพิราชได้สนิทสนมกันให้มากที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ เหตุผลของประสิทธิ์ก็คือเขากำลังจะต้องการหลานชายที่เป็นลูกชายของลูกพี่ลูกน้องของเขาคนหนึ่งได้มาเป็นทองแผ่นเดียวกับเขา ยิ่งจะได้เห็นแพรวพิราชกับฉายะจะสนิทสนมกันมากเพียงใด ประสิทธิ์ก็ยิ่งพึงพอใจมากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ ความฝันที่ได้แอบวางไว้ก็ยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น เมื่อแลเห็นความเหมาะสมของแพรวพิราชกับนายแพทย์ฉายะ ฝ่ายหญิงก็ทนายความ ฝ่ายชายก็นายแพทย์ ประสิทธิ์ครุ่นคิด พลางก็เผลออมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่เพียงผู้เดียว จนผู้ที่นั่งร่วมโต๊ะม้าหินอ่อนที่หน้าตึกยังคงขมวดคิ้วอย่างงงๆ คุณประสิทธิ์คะ ยิ้มอะไรอยู่หรือคะ ฉันเห็นคุณยิ้มหวานอยู่คนเดียวนานแล้วนะคะ สุจิตราถาม ประสิทธิ์จึงหันควับมาสบในตากับสุจิตรา แล้วจึงหัวเราะออกมาดังๆ จนนายตาพรายอย่างมีความหมาย คุณสุ คุณคิดว่ายายหนูแพรวของเรากับตาฉายะน่ะ เหมาะสมกันไหม ถาม ทั้งที่ใบหน้ายังคงยิ้มระรื่น และมีความหวังอะไรบางอย่าง ฉายอยู่ในสายตาอีกด้วย ค่ะ อะไรหรือคะคุณประสิทธิ์ พูดอย่างนี้น่ะ หมายความว่าอะไรกันหรือคะ สุจิตราเข้าใจในวาจาของประสิทธิ์ในทุกถ้อยคำ แต่เพราะอะไรบางอย่างที่ทำให้นางนั้นต้องเสแสร้งแกล้งทำมึนงง ระบายลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆแต่หนักหน่วง เมื่อต้องหวนคิดไปถึงชายหนุ่มอีกผู้หนึ่ง ปฏิการชายหนุ่มที่เฝ้าดูแลนางและแพรวพิราชมาตลอดเมื่อครั้งที่นางกับแพรวพิราชยังคงตกอับกันอยู่แล้วเขาหายตัวไปอยู่ซะที่ไหนกันนะเคยพยายามถามหาเขากับแพรวพิราชแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอย่างชัดเจน ระหว่างที่นางต้องรักษาดวงตาอยู่ที่ต่างประเทศนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่นะ ระหว่างแพรวพิราชกับปฏิการชายหนุ่มผู้แสนดี ประสิทธิ์ยิ่งตะเบงส่งเสียงหัวเราะดังสนั่นก่อนที่จะพูดกระไรกับสุจิตราอีก คืออย่างนี้นะคุณสุ ผมกำลังคิดว่าตาฉายะหลานชายของผมกับยายหนูแพรวน่ะเหมาะสมกันมากและบางทีผมก็อาจจะยกลูกสาวเราให้กับตาฉายะเสียเลย ประสิทธิ์ยิ้มหวานกระแสสายตาที่พุ่งตรงบอกความในใจบางอย่างอย่างตรงไปตรงมา วาจาเหมือนพูดเล่นแต่ท่าทางเอาจริงทำเอาอีกฝ่ายต้องรู้สึกสะท้านร้อนสะท้านหนาวขึ้นมาเสียเฉยๆคุณประสิทธิ์คะ เรื่องแบบนี้คุณจะมาพูดเล่นไม่ได้นะคะ สุจิตราค้าน ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะคุณสุ ผมพูดจริง รอให้ยายหนูแพรวกลับมาจากทำงานก่อนเถอะ ผมจะจัดการพูดกับยายหนูแพรวตรงๆไปเลย ประสิทธิ์ลากเสียงนิดๆพรายยิ้มปรากฏขึ้นมุมปากอีกฝ่ายกลับยิ่งสะเทือนใจ ยิ้มเศร้าๆให้แก่สามีขณะที่ระบายลมหายใจยาวแววตาปลงตก แม้จะไม่รู้สึกชิงชังใดๆต่อฉายะ แต่ความห่วงหาอาทรที่มีให้แก่ปฏิการก็ยังคงมีอยู่มากล้น แม้ในขณะนั้นจะไม่ได้เห็นหน้าตาของชายหนุ่ม แต่สุจิตราก็ยังรู้สึกถึงความดีงามของเขาที่มีให้แก่นางและแพรวพิราชเสมอมา หลายๆครั้งอยู่เหมือนกันที่สุจิตรานึกอยากจะเอ่ยถามไปถึงปฏิการต่อแพรวพิราช แต่อะไรหลายๆอย่างมันเหมือนบีบบังคับไม่ให้นางต้องเอ่ยปากถามเหมือนกับน้ำท่วมปากเสียอย่างนั้น แต่ในหนนี้สิ ประสิทธิ์กำลังคิดที่จะจัดคู่ให้กับแพรวพิราชหากแพรวพิราชนั้นมีใจให้แก่ฉายะ สุจิตราก็คงไม่ต้องมาทุกข์ใจอยู่อย่างนี้แน่แต่นี่นางพอที่จะรู้ใจแพรวพิราชได้เป็นอย่างดียิ่ง แพรวพิราชมีใจให้แก่ปฏิการและปฏิการเองก็ยังมีใจให้แก่แพรวพิราชด้วยเช่นกันแต่ทำไมคนสองคนที่มีหัวใจตรงกันต้องกระทำตนเหมือนกับคนที่ไม่รู้จักกันด้วยนะ คุณสุ คุณพอใจไหมที่จะได้หลานชายผมมาเป็นลูกเขยของเราน่ะ ประสิทธิ์ถามและส่งยิ้มให้แก่สุจิตรา ดวงตาก็ยังพรายเหมือนล้อเล่น สุจิตราไม่ตอบอะไร ได้แต่พยักหน้าช้าๆ ดวงตาหม่นเศร้า และเหม่อมองไปยังเบื้องหน้าอย่างไม่มีจุดหมาย คุณสุ มีอะไรกับฉันหรือคะ สวัยถามสุจิตรา เมื่อถูกเรียกตัวเข้าหา ขณะที่ประสิทธิ์ได้ขับรถออกไปยังบริษัทของเขาได้สักครู่แล้ว สวัย รู้จักกับคุณการไหม สวัยสะดุ้งโหยงกับคำถามที่ตรงไปตรงมาของสุจิตรา พร้อมทั้งอดที่จะใจหายอยู่ไม่ได้เลยเหมือนกัน เมื่อต้องหวนคิดไปถึงปฏิการชายหนุ่มแสนดี แต่ก็ต้องมาพลอยมีประวัติที่ด่างพร้อย ไปก็เพราะหลงไปมัวอยู่กับวิรันตี ผู้หญิงที่มากไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม สวัย ว่าไงล่ะ ทำไมถึงไม่ตอบฉันสักที ตกลง รู้จักกับผู้ชายที่ชื่อปฏิการไหม สุจิตราถามซ้ำ ดวงตามีแววคาดคั้น ค่ะ ก็พอจะรู้จักอยู่หรอกค่ะ คุณสุ ถามทำไมหรือคะ ดวงตาดำขลับของสุจิตรา มีแววเคร่งขรึม เหลือบขึ้นสบตาที่ดูเศร้าหมองของสวัย คุณการ เขาเป็นคนดีมากเลยนะสวัย เมื่อครั้งที่ฉันกับยายหนูแพรว ยังอาศัยอยู่ที่สลัม ก็ได้เขาเนี่ยแหละ ที่คอยส่งเสียเงินทอง มาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว นึกถึงเขาแล้วก็ใจหายนะ ไม่รู้ว่าเขาหายหน้าหายตาไปอยู่ซะที่ไหน จะรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า ฉันกับยายหนูแพรวย้ายกลับมาอยู่บ้านเดิมกันแล้ว ขณะที่พูด แววตาของสุจิตรา มีแววเหน็ดเหนื่อยและระทดท้อ แต่สีหน้าสงบนิ่งเฉย จนสวัยต้องใจหาย ค่ะ คุณการ เธอเป็นคนดีค่ะ สวัยตอบเสียงอ้อมแอมไม่เต็มเสียงนัก ยิ้มแห้งๆ อย่างเข้าใจถึงความหมายของสุจิตรา ซ้ำก็ยังพอจะรู้มาอีกด้วยว่า ประสิทธิ์กำลังคิดที่จะจับคู่ให้กับแพรวพิราชกับฉายะหลานชายของเขาเอง ใช่ เขาเป็นคนดี แต่ก็น่าเสียดายนะ ถ้า สุจิตรา พูดได้เพียงเท่านั้นก็เงียบอึ้งไป ความรู้สึกเหนื่อยหน่ายเอื้อมระอาวิ่งปาดเข้าจับที่ขั้วหัวใจ ถ้าคุณประสิทธิ์จะจับคู่ให้คุณหนูแพรวกับคุณฉายะใช่ไหมคะคุณสุ สวัยถามอย่างตรงไปตรงมา สุจิตราพยักหน้าช้าๆหัวคิ้วขมวดน้อยๆสีหน้าแสดงความหงุดหงิด คุณสุคะอย่าคิดอะไรมากมายไปเลยนะคะ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดค่ะ สวัยปลอบอย่างปลงๆ ขณะที่สองนายบ่าวกำลังนั่งปรึกษาหารือกันอยู่ที่ม้าหินอ่อนหน้าบ้าน รถเก๋งคันโก้ของฉายะก็ได้เลี้ยวรถเข้ามาจอดยังลานหน้าบ้านพอดี และเมื่อบานประตูรถถูกเปิดออกมา ร่างบอบบางของแพรวพิราชก็ได้ก้าวออกมาจากรถคันนั้นด้วย เจ้าหล่อนถอดแว่นดำออกจากใบหน้าขาวและสะสวยส่งยิ้มให้แก่สุจิตราแต่ไกล และด้านคนขับก็ถูกเปิดประตูรถออกโดยที่มีร่างสูงผิวขาวใบหน้าหล่อคมของฉายะก้าวลงมาจากรถด้วยอีกคน เขายิ้มให้แก่สุจิตราเมื่อมองไปสบหน้ากับสุจิตรา แล้วจากนั้น ทั้งสองก็ได้พากันก้าวเดินมาทางสุจิตราและสวัยที่นั่งอยู่ สวัยลายเห็นสองหนุ่มสาวกำลังก้าวมาทางตนเองจึงรีบขอตัวหลบไปเสียทางอื่น ด้วยรู้ว่าสุจิตราเองก็กำลังต้องการที่จะพูดเรื่องสำคัญกับแพรวพิราชอยู่อย่างไม่อยากอยู่เพื่อเราฟังเรื่องราวอันเป็นความเจ็บช้ำของทุกๆฝ่าย สวัยรู้ว่านายแพทย์หนุ่มฉายะเองก็มีใจให้แก่แพรวพิราชและส่วนแพรวพิราชเองก็ใช่ว่าจะตัดปฏิการขาดไปจากใจเสียที่ไหนแต่ที่ต้องห่างเหินจากเขานั้นสวัยก็ยังหาสาเหตุอันนั้นไม่พบ มันเป็นเรื่องที่ซ่อนเร้นอยู่กับใจของแพรวพิราชเองสวัยจะรู้มากเกินไป ก็คงจะไม่ดีนัก เป็นแม่บ้านก็ควรที่จะมีหน้าที่เพียงแค่จะดูแลบ้านขืนไปวุ่นวายอะไรมากมายไปนัก บางทีก็อาจต้องเดือดร้อนหางานใหม่ทำก็เป็นได้ ถึงแม้ในใจ จะนึกเวทนาต่อปริการมากเพียงใดก็ตามที คุณอา นั่งรอหนูแพรวอยู่หรือครับ ชายะถามเสียงอ่อนโยนขณะที่ก้าวเข้ามานั่งอย่างเก้าอี้ม้าหินอ่อนอีกตัวตรงหน้าสุจิตรา จ้า ว่าแต่ตาฉายะเถอะไปรับยายหนูแพรวมาหรือจ๊ะ สุจิตราถามแก้เก้ออีกฝ่ายจึงหัวเราะอย่างรู้เท่าทัน ครับคุณอา แต่เอ๊ะ ท่าทางเหมือนคุณอากำลังจะต้องการพูดคุยกับหนูแพรวอยู่ใช่ไหมครับ นายแพทย์ฉายะ ถามอย่างอ่านแววตาของสุจิตราออก อีกฝ่ายจึงยิ้มและพยักหน้าช้าๆ นายแพทย์ฉายะจึงถอยตัวออกไป แต่ก่อนที่จะไป ก็ยังมีมารยาทขออนุญาตก่อนจากไป คุณแม่ มีอะไรจะพูดกับแพรวหรือคะ แพรวพิราชถาม เมื่อจะลาเห็นร่างสูงของนายแพทย์ฉายะ หายเข้าไปในตึกได้สักครู่ รู้ตัวหรือยังล่ะ ว่าคุณพ่อของหนู เขาจะให้หนูมั่นหมายกับตาฉายะนะจ้า สุจิตราบอกน้ำเสียงเรียบๆ หากแต่สายตาที่ถ่ายทอดความรู้สึกหลายสิ่ง และก่อให้เกิดความสังหรณ์บางอย่าง วูบขึ้นในอก อีกครั้ง ที่ก้อนแข็งๆ แล่นจุกขึ้นมาบนลำคอ ในทันทีเมื่อสมอง หวนคิดไปถึงปฏิการกับวิรันตี ทั้งสองคน พากันหายหน้าหายตาไปทั้งคู่ ปฏิการยังหนุ่มและหล่อเหลากว่าบิดาของเจ้าหล่อนมากมายนัก อย่างนี้แล้วมีหรือที่วิรันตีจะยอมเลิกราจากเขาไปง่ายๆ ยิ่งกำลังจะมีลูกด้วยกันอีกด้วย และด้วยความรู้สึกนึกคิดอันนี้เองที่ทำให้แพรวพิราชถึงกับโพล่งออกไปว่า ก็มั่นสิคะคุณแม่ แพรวพิราชพูดหน้าตาเฉย กลบเกลื่อนความขมขื่นไว้แต่ภายในหน้าอย่างมิดชิด ยายหนูแพรว คิดดีแล้วหรือจ๊ะที่พูดมาน่ะ น้ำเสียงของสุจิตราขมขื่นสั่นสะท้าน แววตาร้อนรน แต่ก็พยายามข่มความกระวนกระวายและความรู้สึก เมื่อนึกทบทวนย้อนไปหาความหลัง นึกเสียดายความรู้สึกดีๆ ที่ปฏิการเคยมีต่อนางและแพรวพิราชเสมอมา ค่ะ คุณแม่ แพรวจะมั่นกับพี่ฉายะตามที่คุณพ่อต้องการค่ะ แล้วใจของหนูเองละจ๊ะหนูแพรว จะไม่ถามใจของหนูเองบ้างหรือจ๊ะ วาจาของมารดาฟังดูแปลก แฝงในอันลึกซึ้ง จนแพรวพิราชรู้สึกระแวงขึ้นมาอย่างประหลาด ความอบอุ่นกลับคืนเป็นความอ้างว้าง ความกล้าหาญกลับเป็นความน้อยใจ แต่ก็ยังอุตส่าห์พยักหน้าตอบรับแทนคำตอบ ซึ่งก็ดี บางที ถ้าเจ้าหล่อนได้แต่งงานกับฉายะแล้ว ก็คงจะตัดใจจากปฏิการไปได้เอง หากเจ้าหล่อนจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับฉายะเสียในต่างแดน แทนที่จะอยู่เห็นหน้าเขาทุกเมื่อเชื่อวันในเมืองไทยนี้ ก็ยังจะทำใจอยู่ไม่ได้นั่นเอง หากถ้ายังได้เห็นหน้าเขาอยู่ ไม่รับรู้ รับเห็น เสียจะดีกว่า แม้ในระยะนี้อาจจะไม่ค่อยได้พบเจอหน้ากัน แต่เมื่อจะยังอยู่บนพื้นแผ่นดินไทยด้วยกัน สักวันหนึ่งข้างหน้า อย่างอีกไกล อาจจะต้องพบเจอกัน ไปให้ไกลเสียสุดลูกหูลูกตา ไม่ต้องพบหน้าเขาอีกเลย ตราบชั่วชีวิตนี้ และหากเมื่อวันนั้นมาถึงจริง มันก็คงจะกลายเป็นความลืมเลือนในความทรงจำไปเอง ยายหนูแพรว แม่อยากให้หนูคิดใหม่อีกทีนะจ๊ะ เรื่องคู่ครองไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดกันเล่นๆนะจ๊ะ มันคือชีวิตทั้งชีวิตของหนูเชียวนะจ๊ะ สุจิตราพยายามพูดเตือนสติแก่บุตรสาว แพรวคิดดีแล้วค่ะคุณแม่ แพรวขอตัวก่อนนะคะ แพรวพิราชพูดเสียงอ่อนและกิริยาผละหนีห่างจากมารดาไป ทำให้สุจิตราต้องเลือดฉีดผ่านไปทั่วร่างกาย รู้สึกตัวว่าใบหน้าแดงเข้ม เพราะริมฝีปากเม้มบังคับมิให้สั่นระริก มิใช่ความโกรธแค้นแต่อย่างไร มันเป็นความรู้สึกที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นเอง บัดนี้สุจิตราได้รู้ซึ้งถึงจิตใจของบุตรสาวคนเดียวของนางแล้วว่า แพรวพิราชกำลังเจ็บ และประชดประชันอยู่กับใครคนหนึ่ง แน่นอนว่า คนที่แพรวพิราชกำลังประชดประชันอยู่นั้น จะต้องเป็นปฏิการ แต่สุจิตราก็ยังหาสาเหตุไม่พบว่า เพราะเหตุใดที่แพรวพิราชต้องตัดสินใจเช่นนั้น ได้แต่นั่งทอด ถอนใจ มองดูร่างบอบบางของแพรวพิราช เดินก้มหน้าหายเข้าไปในตึก และตัวของแพรวพิราชเอง ก็ยืนปล่อยหยาดน้ำตาให้รินไหล ลงมาอาบที่แก้มทั้งสองข้าง ขณะที่ยืนสะอื้น หลังพิงบานประตูห้องนอนของเจ้าหล่อนนั่นเอง ก่อนที่มันจะทะลัก ร่วงพูออกมา ราวกับทำนบพัง เป็นเวลาที่ยาวนานทีเดียว นับแต่ที่กลับจากว่าความยังต่างจังหวัด เมื่อกลับมาถึงบ้านพัก ปฏิการก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย เว้นเสียจากนั่งกระดกเหล้าเข้าปากแต่เพียงอย่างเดียว ยิ่งเห็นว่าเพื่อนรักทั้งสอง สมหวังในรักกันไปแล้ว หัวใจของปฏิการก็ยิ่งเจ็บระบมมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพราะความริษยาต่อเพื่อนรักทั้งสองแต่อย่างไร มันเป็นความเจ็บช้ำในหัวใจ ที่เขาเองก็ไม่อาจที่จะหวนกลับไปแก้ไขเรื่องราวให้เกิดขึ้นในอดีตได้ เหมือนกับเวรกรรมที่ตามซ้ำเขาให้ต้องเจ็บช้ำทวีคูณมากยิ่งขึ้น ชีวิตของปฏิการในยามนี้แล้ว เหมือนกับนกที่ไร้คู่ ต้องบินว้าเหว่อยู่ลำพังตัวเดียว ท่ามกลางโลกอันอ้างว้าง จะเหลียวแลก็ไม่พบผู้ใดเลย หัวใจเริ่มหวิวหวั่น เมื่อนึกย้อนไปถึงอดีตที่ผ่านมา ความว้าเหว่แล่นเข้ามา ผสมกับความรู้สึกเยือกเย็นในหัวใจ แผ่วพิราชจะรู้บ้างไหมนะ ว่ายามนี้ หัวใจของเขานั้น ต้องเจ็บช้ำเพียงใด เมื่อต้องหวนให้คิดถึงอดีต อันมีเจ้าหล่อน เป็นเจ้าหัวใจของเขามาตลอด นับแต่ที่ยังไม่รู้ตัว จนมารู้สึกตัว ก็เกือบจะสายเกินแก้ หลายๆ ครั้งเลยทีเดียว ที่เขาต้องเฝ้าคิดถึงแต่เจ้าหล่อน และก็ได้เหล้าที่อยู่เบื้องหน้าของเขาเนี่ยแหละ ที่เป็นเพื่อนคอยปลอบใจเขา เจ้าหล่อนจะรู้ไหมนะ ว่าเขาเองก็หลงรักเจ้าหล่อนแต่แรกพบ แม้ในตอนนั้นจะนึกแคลงใจกับอาชีพของเจ้าหล่อน แต่ความรักมันยังอุตส่าห์แทรกกลางระหว่างความแคลงใจกับความรักขึ้นมาจนได้ และเมื่อเขาจะรับรู้ความจริงจนหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง แผ่วพิราชกลับหายไปจากชีวิตของเขา ราวกับจะถูกอดีตกลืนกินเจ้าหล่อนไปเสียอย่างนั้น เสียงรถยนต์แล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ปฏิการยังคงไม่ใส่ใจ นั่งกระดกเหล้าของเขาไปเรื่อยๆ สายตาก็มองไปรอบๆบริเวณสวนของบ้าน มีแต่ต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกไว้เพื่อความร่มรื่น เช่นหางนกยูง จามจุรี และหูกวาง กับผลไม้พื้นๆ เช่นมะม่วง ชมพู่ ขนุน น้อยหน่า ทั่วบ้านจึงดูทึมทึบ ไม่สดชื่นเท่าที่ควร ก็คงจะเหมือนกับหัวใจของปฏิการในยามนี้ ในสิทธิ์ ดูท่าทางแล้วในการเพื่อนรักของเรา นี่ถ้าจะมีความสุขอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ขวดเหล้าเลยใช่ไหมนะ ฉลบชลัยพูดขึ้นขณะที่ก้าวเข้ามานั่งกับเก้าอี้ม้าหินอ่อนเบื้องหน้าของปฏิการ เออว่า ถ้าแหมจะมีเสียงเพลงเย็นๆด้วยนะ คงจะมีใครต้องตายคาขวดเหล้าอยู่ที่นี่แน่ๆเลยว่ะ สิทธิ์พูดเสริมขึ้นในขณะที่ทิ้งตัวลงนั่งกับเก้าอี้ม้าหินอ่อนอีกข้างหนึ่งของปฏิการแล้วหันมาทำหน้าทะเลนใส่ปฏิการหากแต่ปฏิการยังคงเฉยชาไม่แสดงกิริยาใดๆว่าจะพึงพอใจหรือโกรธแค้นยังคงกระดกเหล้าของเขาอยู่ต่อไป ทั้งยังจะทำราวกับว่าภายในสวนหลังบ้านนี่ยังคงมีเพียงเขาอยู่คนเดียว นี่ในการ ถามจริงๆเถอะวะ นายไม่คิดจะทำอะไรเลยหรือวะนอกจากจะกินเหล้าอยู่อย่างนี้น่ะ ฉลบชไล ชักฉุนจึงขึ้นเสียงดังอย่างไม่เกรงใดๆ หากแต่ปฏิการยังคงกริยาเดิมๆของเขา ทำเหมือนจะอยู่ตัวคนเดียวในโลก เออ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปเถอะโปรดรู้ตัวไว้ด้วยเถิดนะว่าขณะนี้น่ะคุณแพรวเธอใกล้จะมั่นกับผู้ชายที่ดีพร้อมและไม่บ้าเหล้ายาอย่างนายอีกด้วย สิทธิ์โกรธจัด จนถึงกับระงับอารมณ์ไว้ไม่อยู่จึงโพล่งความจริงออกไป เพราะหลังจากที่เขาได้พูดคุยกับบุษรินเมื่อเมื่อตอนกลางวันที่รับประทานอาหารมื้อกลางวันด้วยกันที่สวนอาหารแห่งหนึ่งบุษรินได้พูดถึงเรื่องงานมั่นระหว่างแพรวพิราชกับนายแพทย์ฉายะ และนายแพทย์ฉายะผู้นี้ก็มีศักดิ์เป็นหลานชายของคุณประสิทธิ์เป็นผู้ที่รักษาดวงตาของคุณสุจิตราจนหายสนิท จากที่มองอะไรไม่เห็น ดวงตาก็กลับมาสว่างอีกครั้ง ถือว่านายแพทย์ฉายะผู้นี้จะมีภาษีที่เหนือกว่าปฏิการเพื่อนรักของเขามากมายหลายขุมนัก และที่สำคัญนายแพทย์ผู้นี้ ก็ไม่ได้ติดเหล้าจนแทบจะไม่มีเวลากระทำสิ่งอื่นใด นอกจากนั่งกระดกเหล้าอย่างปฏิการ คุณแพรวกำลังจะมั่นมั่นกับใคร ปฏิการวางแก้วเหล้าลงกับโต๊ะหินอ่อนอย่างแรงจนแก้วใบนั้นต้องแตกกระจายเหล้าที่ยังเหลืออยู่กับแก้วจึงไหลมาถูกตัวของเขาเอง แต่เขา ก็ทำกริยาเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น จ้องมองใบหน้าของสิทธิ์ด้วยดวงตาที่โศก นายแพทย์ฉายะ ฉลบชไลบอกเรียบๆอย่างสะกดอารมณ์ นายสองคนก็คงจะรู้จากคนรักของพวกนายสินะ โชคดีที่มีคนรัก ปฏิการพูดอย่างเศร้าๆ ดวงตาหม่นลงอย่างใช้ความคิด เออ ใช่ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว นายจะทำอย่างไรต่อไปอีก หรือว่าจะปล่อยให้ความรักที่นายมีต่อคุณแพรวต้องหลุดลอยหายไปต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นหรือวะ สิทธิ์ถามฉุนฉุน ดวงตาจ้องมองปฏิการอย่างจริงจัง ปฏิการส่ายหน้าอย่างเศร้าๆ ไม่พูดอะไรต่อไปอีก เว้นเสียจากนั่งดื่มเหล้าของเขาต่อไปเรื่อยๆ ปล่อยให้เพื่อนรักทั้งสองต้องคาใจอยู่กับกิริยาของเขา จนในที่สุด สิทธิ์และฉลบชลัยต้องทนต่อกริยาอันเย็นชาของปฏิการต่อไปไม่ไหว ทั้งสองจึงลุดพรวดพลาดและพากันเดินหายเข้าตึกไป โดยที่ไม่มีใครจะคิดเหลียวหลังกลับมาดูปฏิการกันอีกเลยว่าเขานั้นจะเป็นเช่นไรต่อไป